สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลูกพากินพาเที่ยวพามาทำเมนูไก่รวนเค็มนะคะ ไก่รวนเค็มแล้วก็มี หมูสองชั้นผสมนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้ไก่บ้านมา ไก่บ้านตัวเล็กค่ะ วันนี้ตลาดไม่ค่อยมีใครขายของเลยเงียบ ได้ไก่มาตัวหนึ่งแล้วก็หมูสามชั้น2ชิ้นนะคะ เดี๋ยวจะทำไก่รวน เค็ม หมูเค็มไปส่งให้ลูกชายค่ะ กับข้าว ยุคโควิดนะคะ ช่วยๆกันนะคะ จะได้ปลอดภัยนะคะ จากโควิด-19 นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาเตรียมต้มไก่กับหมูไว้ก่อนนะคะ ให้สุกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราค่อยหั่นชิ้นสับแล้วก็ค่อยรวนค่ะ ค่ะผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้หมูกับไก่ก็เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราต้มเคี่ยวอีกสักนิดนึงนะคะ ให้เขาสุกถึงข้างในนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราตักออกมาพักไว้ ให้เย็นนะคะ แล้วก็ ทำการหั่นแล้วก็คั่ว ต่อไปนะคะ หลังจากนี้เราก็จะได้เป็น น้ำซุป1หม้อค่ะ น้ำซุปหวานน้ำต้มไก่กับหมู1ก้อน เอ้ย1หม้อนะคะ เอาไว้ทำแกงจืดก็ได้ ไว้ทำข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมูสับร้อนๆซดน้ำซุปหวานๆก็ได้ค่ะ สุกแล้วนะคะ ไก่กับหมูของเรา เห็นไหมคะ โอ้ย ควันขโมงเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวตักออกมาจากหม้อนะคะ เรามาพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราถึงจะ หั่นแล้วก็คั่วเป็นลำดับต่อไปนะคะ ต้องพักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ โอ้ย น่าจิ้มน้ำจิ้มอะค่ะเนี่ย ไม่น่าคั่วเลย <laughs> ตอนนี้เราก็มา เตรียมหั่นหมูสับไก่นะคะ เพื่อเอาไว้ ทำการรวนต่อไปค่ะ หั่นชิ้นไม่ต้องบางมากนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวเราไปรวนแล้วมันก็จะต้อง ยุบลงไปอีก หั่นหนามากก็ กินเคี้ยวไม่ออกอะค่ะ อากาศเย็นนะคะเนี่ย ไก่ หนึ่งตัว อันนี้เดี๋ยวคั่วไปทั้งอย่างนี้เลยค่ะ ปีกขามันเนี่ยเราคั่วไปเลย เดี๋ยวเราตอนนี้เราแกะ ให้มันเป็น ชิ้นส่วนมันออกมาก่อนนะคะ เสียงดังหน่อยนะคะ คอมันเนี่ยอร่อยมาก เป็นเนื้อ เป็นหนัง เป็นหนังติดกระดูก ลองเลยเราเอาเนื้อ เนี่ย อันนี้เดี๋ยวไปใส่หม้อน้ำซุป ต้มน้ำซุปได้ค่ะ อร่อย มีเครื่องในด้วยนะคะ กึ่น มีกึ่นมีตับ สับไม่ต้องชิ้นเล็กนะคะ สับชิ้นกลางๆ ต้องไปคั่ว ค่ะ ตอนนี้เราก็สับไก่สับหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้มา กะละมังหนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการคั่วเลยนะคะ การคั่วเราก็คั่วไฟอ่อนๆนะคะ ไฟ กลางๆ กระทะเราพร้อมแล้วใส่ลงไปเลย เดี๋ยวคั่วไปสักพักเขาก็จะเริ่มยุบนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนเยอะ หัวไม่เอาหัวใส่น้ำซุปดีกว่า เดี๋ยว พอ เริ่มร้อนก็จะมีน้ำมันออกมาจาก มันหมูนะคะ กับหนังไก่ ตรงนี้เราอาจจะใส่น้ำมัน หล่อลงไปสักนิดนึงก็ได้ค่ะ น้ำมันพืชนะคะ คั่วให้เหลืองเลยนะคะ ต้องใจเย็นๆนะไฟอ่อนๆ เริ่มร้อนแล้วนะคะ ก็เรียกอะไรความชื้นเริ่มออกมาจากไก่กับหมูแล้วค่ะ เดี๋ยวก็จะเป็นน้ำเองอะค่ะ ตอนนี้เราได้ไก่ที่เหลืองพอสมควรแล้วนะคะ หลังจากผัดมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ค่ะ ผัดไฟอ่อนๆเลยค่ะ ก็เริ่มเหลืองแล้ว แล้วเดี๋ยวเราอีกสักแป๊บหนึ่งเราก็ปรุงรสได้เลยนะคะ ปรุงรสแล้วก็ คั่วให้เขาแห้งอะค่ะ แล้วก็เอาขึ้นได้เลย น่ารับประทานไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เรามาปรุงรสกันนะคะ ก็ใส่รสดีนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็พริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ หอมมากเลย แล้ว <coughs> คนให้ส่วนผสมมันเข้าเนื้อนิดนึงนะคะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงไปแล้ว เดี๋ยวลองชิมสักนิดนึงนะคะ เข้มข้นไหม เติมซีอิ๊วขาวอีกนิดหน่อย